หันกลับมาแล้ว โตไม่ยอมสับตาด้วยเลย นั่นมันรับบิดคาเดเนตเอ็นที่นาอะนึกว่าตาโรงเรียนซะนึกว่าตาโรงเรียน ทำไมมายะถึงรู้ว่าฉันมาจากมิกุกล่ะ ไม่ได้รู้ขนาดนั้นซะหน่อย โอ้ได้ย้ายโรงเรียนบ่อยๆเลยต้องวางตัวห่าง เราได้สนิทมากไปตอนลาจากกันจะเจ็บปวดเป็นนิสัยเลยนะ เอ๊ะนัตสึเมะจังวางตอนนี้นิสัยขี้อายส่วนชั้นโครเป็นไงบ้างเอ่ยไม่บอกกันยาย ตอนที่กูกินอยู่ตกใจจนหัวใจแทบปลีกเลยเงียบเงียบเปลี่ยนโฉมจนทางฉันตักตกใจอะ
แต่ขอบคุณมากเลยนะ ที่เห็นได้คุยได้กับเราสันที ไม่ได้ยินเสียงคุยกันแต่น่าจะเป็นไปได้เพราะมาไม่แจ้งคุณชาเล่ คิดมาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนี่แหละคุณชาโร่เนี่ย ยืดตัวออกไปอย่างนั้นอันตรายนะเจ๊ เป็นคนที่น่าสนใจดีสินะจ๊ะแทบจะคิดว่าเด็กโกคาบุริมาตลอดเลยแหละ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะจริงๆจริงๆนั่นไงเป็นคนน่าสนใจจริงด้วยล่ะ
แต่ว่าไม่เห็นต้อง เปลี่ยนบุกต่อหน้าพวกเราเลยนะ บุกเบิกอะไม่แต่งแต้มบอกตอนไปเที่ยวก็ดีแล้วนะจ๊ะ
ขี้ไงหรอกเหรอก็ตอนจะลากันเล่นบอกลาแบบนั้นนี่นะก็เพิ่งรู้ว่าได้อยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วอาย จะว่าไปทางมายก็เหมือนเป็นคนอีกคนนะ เสียมารยาทนะปกติเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วต่างหาก เถียงกันไม่ไปมาแบบนี้โล่งใจเลยฉันก็ชอบแบบนี้มากกว่าล่ะ แต่ยังสมภาตาเหมือนกันใส่ตดออกซะเธอนั่นแหละตดออกซะมึงนั่นแหละตดออกวะ